รีวิว add-on แกสเตอร์นี่ รีวิว add-on แกสเตอร์ เปิดมาเสียงเพลงเลยพวก ผมจะเอาตัว test วันนี้เป็น Warden แล้วกัน โอ้โห เอามันไม่ตีด้วยเอา อ๋อลืมไปมันค้างไปแล้ว ค้างไปมาแล้วโอ้โหเดี๋ยวอะไรนะ What the ขอปรับไปตอนคืนนิดนึง มันจะได้มองเห็นชัด What ไอ้แกสเตอร์มันทำอะไร ไม่ใช่ดิผิดอันโอเค monster มีแค่ตัวเดียวนะครับ เรา spawn Warden ดูโอ้โห Warden เนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลย ลงไปนอนกับพื้นซะละ โคตรโกงเลยตัวเนี้ย เก่งขนาดไหนมันต้องสู้ตัวที่มันเหนือธรรมชาติไหมนิดนึงอย่างแกสเตอร์ ตัวนี้ตุบดิ Warden ยังไม่ทันได้ทำบ้าอะไรเลย เรียบร้อยตายเกลี้ยงเลย เป็น monster ที่ OP มากๆ monster อีกตัวหนึ่งที่โคตรจะ OP ไม่ OP ธรรมดา OP มากเลยดูดิปั๊บเดียวมันฆ่าทุกตัว ตายได้อย่างง่ายดายเดี๋ยวพลังมืออะไรวะนั่นอ่ะ มันจะเป็นพลังมือลำแสงของแกสเตอร์นะครับ ที่เขายิงออกมา แบบคิดว่าอีกแล้วกันไอ้นี่ฆ่าไม่ตายง่ายแน่ ถ้าฆ่าเขาไม่ตายงั้นก็ ต้องเสก command block ออกมาเพื่อไอ้นี่เขา เยี่ยมนะครับ command block ครับ มันจะอยู่ที่แบบ โอ้ เดี๋ยว at p command m ลืมคำสั่ง command อีกเยี่ยมนะครับ ลืมคำสั่ง command อีก ผู้ชม ผมลืมคำสั่ง command แต่ปล่อยไว้เท่านั้นแหละครับ <laughs> ผมลืมคำสั่งของมันอะ โอเคงั้นก็ปล่อยไปอย่างนี้แหละ สถานะอะไรเต็มเลย โอ้โหหน้า โอ้โหหน้าตามันใช่ไหม หน้าเองนี่แบบ What the fuck man โอ้โหไปไกลขนาดไหนพี่ยังตามหลอกหลอน โอเค จุดได้สักที